สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่วิศวะต้นไม้นะครับ ก็วันนี้ผมแอดมินอุ้ยก็จะพามาดู ในส่วนของ การชำข้อที่ชำไว้นะครับ จะเป็น ฟิโลนะครับตระกูลฟิโลนะก็ มันก็จะมีการชำแบบหลายอย่างตัดข้อติดใบเอาไปชำก็ได้นะครับ หรือว่า เราบอกว่า เราต้องการตัดข้อโดยที่ไม่มีใบเลยทำเหมือนไอ้เจ้าตระกูลไดเฟนเนี่ย ตระกูลเอ่อ ถ้าเป็นภาษาไทยก็สาวน้อยป่าแป้งนะเขาชอบเรียกกัน ตัดข้อไปชำ นะครับ ซึ่งฟิโล ตระกูลนั้นก็ก็ทำได้นะ ซึ่งก็ลองทำจริงๆเราก็เห็นเพื่อนในเพจเนาะ ในอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้นะเขาก็ทำกันก็ลองทำดูนะครับ จริงแล้วเสน่ห์จันทร์เนี่ย ก็ตัดข้อกันก็ได้เหมือนกันเห็นไหมครับเนี่ย ถ้าเราเห็นเนี่ยตัดได้แล้วก็ไปจิ้ม เราก็จะได้มาซึ่ง อ่าต้นไม้ สำหรับคนที่ต้องการทำจำนวนหรือว่าต้องต้องการชำแล้วก็ได้จำนวนเยอะ แต่ มันก็จะใช้เวลานานนะอ่าเนี่ยอย่างเงี้ยตัดข้อดูนะครับนี่อันนี้เป็น Philodendron เอ่อ Gloriosum Dark Form นะครับ ก็คือหน้าดำๆหน่อย อ่าก้านกลมนะครับ ก้านกลม ไม่ใช่ ไม่ ไม่ใช่ white vein นะครับ pink back ไม่ใช่นะนี่ dark form นะครับนี่ ก็ตัดข้ออย่างนี้ไปนะแล้วก็ไปชำไว้ ไม่ต้องติดใบก็ได้ อันนี้จะใช้ในกรณีถ้า แบบข้อเขายาวแล้วใบมันเสียอะไรพวกนี้ก็ ก็สามารถใช้วิธีการตัดข้อตัดใบออก แล้วก็ลดพื้นที่ในการชำก็ได้ มาดูนะครับ อันนี้ระยะเวลาประมาณเอ่อ เดี๋ยวก่อนนะ นี่อยู่ในกล่องนะครับ ระยะเวลาประมาณ สองเดือนมั้ง นะครับ ก็ชำไว้ลืมๆสองเดือนหรือเกือบเกือบสองเดือนนี่แหละนะครับ เป็น Philodendron McDowell นะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูผลลัพธ์ก่อน เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นแม่ที่ตัดชำมานะครับ ถ้าโดยเฉพาะอากาศช่วงนี้เป็นฟิโลเนี่ยโหงอกงามดีมากเลยนะพวกเรา อ่า อยากจะบอก นี่ เปิดขึ้นมา เน้นย้ำว่าใช้ข้อชำทั้งนั้นเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ตัดข้อแล้วก็วางไปเลย วัสดุปลูก ผมก็ใช้นี่ อะไรอะมะพร้าวสับแช่น้ำให้แฉะๆหน่อยนะครับลัง เอ่อกระดาษลังที่ ไม่ต้องเจาะก้นก็ได้นะครับ นี่แล้วก็เอ่อพวกถ้าใช้บางคนใช้เพอร์ไลท์อะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าควบคุมเรื่องเชื้อราอย่าให้มัน มันมีเชื้อราเกิดขึ้นภายในกล่องนะครับผมหรือว่าภายในกระถางที่เราใช้ปลูกเนี่ยนะครับนี่เห็นไหม ต้นเล็กต้นน้อยขึ้นมาตามข้อตาเห็นไหมครับนี่ หลังจากนี้นะครับซึ่ง วันนี้แหละนะครับเดี๋ยวผมจะแยกเขาออกมาแล้วก็เอาไปใส่กระถางเล็กนะครับก็ประมาณสี่นิ้วแล้วก็ อาจจะมาไว้ในกล่องรังเหมือนเดิมนะครับนี่ได้หลายต้นเลยเป็นสิบหรือเปล่านี่ หรือว่าเราบอกว่าบางต้นที่เล็กมากๆก็ยังไม่เอาออกเนี่ยอย่างต้นเนี้ยนะครับเนี่ยที่นิ้วโป้งผมจิ้มอยู่เนี่ย ยังไม่เอาออกก็ได้ นะครับเนี่ย เอามาจากแบบนี้ ข้อแบบนี้เลยซึ่งบางข้อก็อาจจะขึ้นหรือว่าบางข้อก็อาจจะไม่ขึ้นนะเพราะมันฝ่อเนาะ เป็นการวางไว้เฉยๆนะครับก็จะขึ้นนี่เห็นไหม ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวพาไปดูต้นแม่นะครับ อ่านี่นะครับพามาดูต้นแม่ไม่ใช่ต้นแม่หรอกนะครับมีหลายรุ่นละ ต้นแม่คือต้นแรกของผมนี่บัลเริ่มเลยนะครับนี่ คือ จากตรงนี้ มาฝั่งนี้ดีกว่า นี่ โอ้โห มือผมอย่างที่บอกใหญ่มากนี่ผมถอยมาเป็น เกือบสิบห้าเซนนะครับ ใหญ่มากเป็นไม้คานนะครับคานก็คือคานไปกับพื้นเนาะ อ่าเขาก็จะปล่อยรากออก จากหูใบข้างบนลงมาข้างล่างเนี่ย ประมาณเกือบสองฟุตได้ตอนนี้ นะครับถ้าคานเต็มที่เนี่ยก็จะ ใหญ่เริ่มได้กว่านี้อีกประมาณสองเท่าผมคิดว่างั้นนะนี่ นี่นะครับ นี่อันนี้คือต้น นะครับโดนแดดมากๆอันนี้ใบกลางนะครับ ใบกลางนี่ถ้ามดมาอย่างนี้เตรียมจัดการเลย เดี๋ยวไหนไรจะมานะครับก็เอาออกเห็นไหมครับอันนี้ก็คือแม็กโดเวล หน้าหน้าลิงผมเรียกเจ้าหน้าลิงนะครับเนี่ย สวย ก้านกลม อย่างนี้เลย หางใบก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับผมชอบแดดร่มลำไรนะครับ ก็ลองไปชำดูนะครับ